สวัสดีครับวันนี้ ถอดเช็คมอเตอร์พัดลมตู้แอร์ HINO mega นะครับ อาการครับ ติดติดดับดับ ต้องเคาะเคาะครับถึงจะติด สันนิษฐานว่าถ่านหมดนะครับเดี๋ยวลองถอดกันดูนะครับว่า จะเสียหายที่ถ่านอย่างเดียวหรือจะหัวคอมทุ่นจะเสียหายด้วยนะครับ อาการนี้ ลูกค้าบอกเคาะเคาะถ้าถึงจะติดนะ ลมในห้องผู้โดยสารจะไม่มีนะครับ ติดติดดับดับ แต่ความเย็นยังมีครับระบบคอมแอร์ทำงานได้ปกติ เดี๋ยวดูนะครับว่า ถ่านหมดอย่างเดียวหรือว่าหัวคอมจะจะสึกแล้วก็ไม่สามารถที่จะเปลี่ยนถ่านอย่างเดียวได้นะฮะ โอเคครับ ตามสภาพนะครับ ถ่านหมดอย่างเดียวครับหัวคอมเริ่มไหม้นะฮะ แต่ก็ยังใช้ได้อยู่ครับ เดี๋ยวทำการเปลี่ยนถ่านให้ลูกค้าก็ใช้ได้นะครับนี่ฮะมอเตอร์พัดลมตู้แอร์ HINO mega นะครับ นะ หัวคอมยังพอใช้ได้อยู่ครับแต่ถ่านสั้น เคาะเคาะถึงจะติดนะครับเดี๋ยวเปลี่ยนถ่านให้ลูกค้าก็ใช้ได้งานได้ปกตินะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ